ดีค่ะ ชุดมอเตอร์ไซค์จ้า <laughs> น่ารักไหมคะ初めてタイでね。มอเตอร์ไซค์来てみたよ。
จะพูดว่าอะไรอ่ะ
สองภาษา
สอนภาษา
สองภาษาญี่ปุ่นはい
อ๋อดีนะทำเลยทำเลยเดี๋ยวจะแปลให้
ดีนะ <laughs> 面白くないตลกนะ
เออลองจะสอนอะไรวันนี้
ชุด <laughs> さっきの質問なんだっけなเมื่อกี้ถามว่า会うと会ってる
ใช่ใช้อย่างไรอาริมัสอารุอัตตาอาเตรุ
待ってね。会うと会った
อืม
でしょ。会うคือเจอでしょ。เจอでしょ。で、会ったคือเจอแล้ว
อัตตา
แค่นี้ <laughs> 会った。
ถ้าเห็น
彼に会った。
เคยได้ยินว่าอ้าโมอัตโมอัตตาอัตตาคิดว่าเข้าใจว่าได้แล้ว
あ、มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว เออ
<laughs>
นั่นแหละชดตกพลังสับสนนิดหน่อย
あと、あと何こんなやつ
มันจะมีไอตักคุเตะกับไอใต้
会いたくて、会いたくて、会いたくてってมีเพลงนะ会いたくてคืออยากเจอ
แล้วไอใต้ก็อยากเจอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวもう一回言って。会いたくてと、
ไอใต้
会いたい。あ、อยากเจอเหมือนกันนะ
เออแล้วต่างกันยังไง
会いたくて、あ、で、会いたくては、อธิบายするね。会いたくて悲しい。อยากเจอแล้วเศร้าとか。
อ๋อถ้าไอใต้เฉยๆก็คือไม่มีอธิบายต่อ
うんうん、ใช่ค่ะ
ไอตะกุเต ไอไอกุตะไอตะตะละกุตะละได้ไหม
会いたくて涙が出ちゃうかな。
งงนิดนึง
<laughs> どうしたらいいかな。どうしたらいいかな。
<laughs> อ๋อเชื่อมประโยคที่สองได้ไหม
OK。
ใช่ไหมว่าอานาเตาอานาเตาไออานาเตาหรืออานาตานิ
あなたに会いたい。
อานาตานิไอใต้ใช่ไหมแต่อานาตานิไอตาคุเตแล้วก็บลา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 ใช่ไหมอธิบาย
うん。うん、うん。
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเคเข้าใจแล้วตอนแรกงงอะไรวะไอใต้ไอตาคุเต
会いたいは、ただのその気持ちでしょ。
อือฮึ
うん。で、会いたくては、ต้องอธิบาย
อ๋อมีอีกว่าอะไร
ใช่
อ้าวกัตตา อ่ะขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube นะคะ
ขอนะ
จะเอาไป
ขอบคุณที่
ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณที่ติดตามชม
YouTube ของบัวนะคะ
YouTube ของบัวนะคะ
เออ
แล้ว
อย่าลืม Subscribe นะคะ
อย่าลืม Subscribe นะคะ
เดี๋ยว อย่าลืม subscribe นะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ